น้ำเอาน้ำหนารอด
กราบพี่น้องสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
สบายดีเด้อคอยบ้านข่อยเอง
บ่อืม
อ่ะก็สวัสดีนำตัวเออ
อืม
สวัสดีนำตัวเนาะ
สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
มันก็มีหมู่คนไทยคือกัน
ซี ทุกคู่ทุกคนมาเด้อพี่น้อง กินขนมจีนนำกันพี่น้อง โอ้เส้นก็งามดีพี่น้อง
หามันสิ
นี่พี่น้องปลา
ฮ้อน
มันทั้งฮ้อนทั้งกระเตาพี่น้องเอ้ย เราเทิงก็ได้พี่น้อง เราเทิงเราลุ่มก็ได้พี่น้องเรากลางก็ได้แต่พม่าบ่เป็นปานใด
พม่าว่าอะไรไปแอม
หึ
มามาพี่น้อง
น้องมึงบอกว่า
เออไปแอม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามมานั่ง
คอมเมนต์
เออคอมเมนต์
นะ
บอกคอมเมนต์
คอมเมนต์ว่าอะไรไปแอม
ชิบ้ายเหรอ
เอาดินะ
อันนี้นะ
เอ้ย
ฮะ
ชีบายจิน
เออ
อืม
ชีบาย
สีบายเด้อพี่น้องสีบายนี่นี่นี่โอ้พี่น้อง
มึงว่าชิบ้าย
โอ้โหเชียนงามแต่พี่น้อง มามาพี่น้องกินกันเลย
นี่ไม่ต้องใส่โครงไก่
เออใส่ปากเลยเออต้องใส่เลย
ใส่โครงไก่มันจังแซ่บ
พักแก้มมัน
นี่พี่น้องผักปลูกเอง
อืมใส่เข้าไปเลย ทั้งพวงเลยเออ
คนพระ
อืมอืม
เห็นว่าปานนั้นอายมึงสิให้เอื้อไปซื้อหมูมาเฮ็ดยามใดสิได้กิน
หาทุ่มเลยอะ
อืม
อืม
เออได้โอบ่ต้องห่วง เขา
ไปนำเขาได้อยู่
กูแล้วคิดว่า
สะระแหน่ปลูกเอง
มึงก็ไปดักมันเนาะ
อืม มันลงนั่นอืม
บ่แม่น
ลงเขาก็เห็นคือกัน
อืม
บ่
อืม เดี๋ยวเขาพูดยังเหลือ
อืมมันก็เลยฝีมือใส่เริ่มใส่ได้ล่ะ
ลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องเลย
ปลาแดกอันนี้มันนัวอีหลีได มันใส่อันกับน้ำยากะทิแห้งฟินสม
เออเอาตอนแรกอยากกินน้ำยากะทิ
อีนางก้อยมันเฮ็ดมันตายมาอยู่อ่ะป้าลุงมันว่าโอ้อยากเส้นกระปุ่นเด้นาง
นี่พี่น้อง
เขา เขาลืมเขาลืมกะทิบานเจเขาฝาก
มันว่า เดี๋ยวไปส่งให้นะจ่ายค่ารถด้วยนะคุณน่ะ
ได้อยู่ดอก ได้อยู่ มีอยู่ใคร
ฉันแต่งตัวไม่เรียบร้อย
มีอยู่ ได้
ไม่นะไม่เรียบร้อย
โอเคสบายดีพี่น้องสวัสดี นี่กินกับ ซ่องบ่าวเสริฐเขาสะสมพี่น้องกันมื้อนี้ สะสมเขากองน้ำแล้วเย้ ดีใจมากพี่น้อง
ตะลือได้เนี่ยเอ้ย
อ๋อเคยเนาะ
อย่าลืมติดตามนะพี่น้องตามเฟซตาม YouTube พี่น้อง
หนาเจ้าของคือบ่เห็น
ช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล พี่น้อง
มันอยู่ห้องไป
บ่ตั้ง จะเห็นหน้าเจ้าของซื่อ
เห็นมือก็พอแล้ว
หมดแล้วกบ
มันมันเฮ็ดหยัง
กบกูตายแล้ว
นี่ผัก ผักปลูกเอง
กบกูตายแล้วกบกู
บ่ อยู่ห้องมึงบ่นะ
เรา
บ่
อยู่บ้าบ่
ที่บอก
อยู่ห้องไป
ของตัวเอง
หมูอยู่ห้องกูกบกูตายแล้ว
นี่เลือด ซี่โครงไก่
น้องเพื่อน
ขาเขาก็จุ่มตังโดนขึ้นขึ้น
หึ
ขา
แซ่บไปจังไดนั่ง
กินแม่ผัก
เขาก็จุ่มตังโดนเมื่อคืน
เออยำเลยเด้ ยาระบาย สมุนไพรทั้งนั้น หนูอยู่ห้องเพิ่น
อยากไปเอง
เขาถามว่า เป็นเข่งกับอันนี้มันต่างกันยังไงวะอ่ะ เขาไม่ถามแต่เขาต้องให้ถอดเนาะอันนี้ไม่ต้องถอด
หลังตัวใจนะ
อ่านเลย อ่านเขาชื่อมันนะ
อืม เดี๋ยวเขาปูนบน
ผมว่า
อย่างอะไรเป็นอย่างนั้นนะผมจะเก็บก็เก็บ
มันมามักก็เดี๋ยวกินเหม็นเหม็น
เงา โอ้ยเนาะ
พูดอะไร
ผมใช่เนี่ย ไปสอบมันอะไร อ่ะมาความแบบ
เราบอกให้มันจบแบบไหน
อ๋อ
อืม ไม่ต้องหอด
มันแล้วอยู่ดิ
อืม
บอก เอฟ ซี เนี่ย ทุกคน
อยู่ไว้นะ จะพอยังไง หัวลิงนะบอกอันนั้นก็ตั้งถามแต่เมียว่าจังได้ก็เฮยบะ
บอกอันไม่น่ะบ่
เออถามแต่เมียมันอันนี้เขาเอิญยังก็เฮยบะว่าจะ
มันมันได้ยินบ่นี่ ไปหอดมันบ่นี่
มีเป็นก็ฮะ
หอดนี่
นั่นแหละตัวเหรอ
เขาไม่ได้
ก็ตอนนั้นตอนที่เขาไปนั่งตอนเมื่อแต่ตาบาดอะไร
ส่วนลูก
เมียเมียเราไปเรียบร้อยอยากถ่ายแหละ
ที่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมามันมันติดอะไร
เดียว
อืมมันติดเอิญพี่น้องอยู่
ผู้ใด
อันนี้อะไร
หนังคอมันเนี่ย
นวดตูด
ไม่ได้หรอก อยากกินคือบ้านเฮา
อิ่มบ่เจ้ย อิ่มบ่
แล้วแกะ มีเยอะแยะ
มันยังบ่อิ่ม มันยังใช้ตาแล้วก็พิบพับพิบพับมา
บ่บ่
อายไหมเอ่ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
อืม
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกว่ะ
อืมก็เหรอ
ผักมาจากบ้านคุณ
ใช่ยังเด็ดมันยังแตก
มันแตกที่หยอดแตกบ้าน
อืม
ลูกเขากินหัวหนึ่ง กุ้งครึ่งกิโล
บ่มีใครได้กินน้ำจอยบ่
บอก
เขากินตัวพ่อเขากินหางแค่นั้น
อืม ของมันมามันกินได้
นี่แหละไม่ได้บอกแซ่บบอก เรื่องความมาอัน ลูก
เป็นยำหมดแล้วค่ะคือ แต่
เออเพิ่นแขวดีเนาะหมูนี่แขวบ่ได้จะเป็นหูนะ
เล็กหน่อยอยู่กับแถวก็มี
เอา
แม่น
หาหาเมียอยู่แล้ว
แต่ทางนั้นเราคิดเอง แต่ประเดี๋ยวมันก็ดู งานทางเนี่ยโลดไปเป็น เต็มน้ำกันเด้อเนี่ย ยกหมามาตักตรงกลาง กินหมดแล้วก็แล้วเอ้ยไม่จับแล้ว
บอก บอกลุงเด่นว่าไปแอนไปหาผู้ชผู้ชาย
อ่ะมาเอาเลยจ้ะกินให้ได้กินให้ได้
ลุงเด่น
อยู่จะกินเท่ากินเท่ากับบัว
แล้วคือบ่หาบ่
อืม
แม่นเลย
ให้บ่
โอเค
ประมาณปะ
เออเออนั่น นั่นน่ะ ตัวตัว
อืม
ที่โดน ตายแล้วมาแล้วมันไม่เสียง
ไปบอกเลย เอามา ยังจะเอาเลยของหวานสวยนึงนะ
อืม
ได้แหละ
แซ่บ
ขอบใจด้วย อืม ทำยังไงกินเขาก็ได้ มันกินอีกไหม เพิ่มน้ำหนัก
อืม
กูมาแล้วลำบาก
ต้นหมา
เสียงไปเติมไปเติมด้วย พ่อ บ่แม่น
ผู้ใด
เข้ามา อืมไม่ได้ยินเสียงก็พี่นั่น ไปกันนะ เรื่องเขาจ้ะ
อืม
ไป ที่ไหน
แม่นปะ
แม่นบ่ล่ะ มาแม่ มาไปเรียนมาได้เช้าไปเรียนแล้วกระปุ่นน่ะ
อ๋อจะไปพลมกูอีกแล้วกิน
อ้าวนี่ยังพัดลม
หวานที่พัดลมบ่
ว้าว
ลม
สายมันร้อน
บอกเลยพี่น้อง
ตาเอ๋ มึงหลานเป็นยัง
เอาลูกกูไปอยู่นะ
นักเรียน
ก่อน ไปเบิ่ง
โอเคพี่น้องสบายดีพี่น้องคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักกับกดไลค์ถ้า ชอบก็กดแชร์ด้วยพี่น้อง จะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล พี่น้อง Facebook ช่อง บ่าวเสริฐกับสาวส้มพี่น้อง โอเคพี่น้องขอขอบใจด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ
เบิ่งลูกไปด้วย
ผู้บ่าวกู